ครับเดี๋ยวเรียกความพร้อมก่อน ครูจะให้ปรบมือหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าครูเอ่ยอวัยวะอะไร ถ้านักเรียนมีให้เรียนตบมือหนึ่งครั้งยกตัวอย่างเช่น หัว หัว คิ้ว ปาก แบบนี้นะครับจะเป็นเหมือนเลือดนะครับ เลือดจาก ร่างกายนะครับ แล้วก็ระบบหมุนเวียนนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนนะครับ จากกลุ่มที่หนึ่ง มาใครอยากเล่น
ไปเร็ว
เร็ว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 ช่วยกันมาหากินมา โน่มาก็ได้ตบมือให้โน่หน่อย เดี๋ยวกลุ่มที่หนึ่งจะเป็น เลือดดีเลือดเสียดีกว่าเนาะเลือดดำ เลือดดำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือเลือดดำจากทั่วร่างกายของเราที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เลือดดำมันก็จะไหล เข้าสู่ห้องบนขวา ย้อนกลับนะครับ ประมาณนี้นะครับตบมือให้โน่หน่อย ทีนี้โน่เลือดเสียไปเข้าที่ปอดแล้ว ต่อไปเลือดดีมา หนึ่งคน ส่งได้ส่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วบนซ้ายล่างซ้าย มาโอ้โหเลือดดีมากนะครับก็จะมาเลี้ยงส่วนต่างๆข้างล่างที่เรา ไป อันนี้นะครับก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะก็สามารถมา ศึกษาต่อได้นะครับ สื่อการสอนชิ้นนี้ก็จะอยู่ห้อง ของคุณครูนะครับ